คุณกำลังฟัง Lumpsum Podcast Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Lumpsum Podcast นะครับ แล้วก็ขอถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีของกระต่ายนะครับ ก็คือเป็นปีเกิดผมเลย ก็อายุครบเขาเรียกอะไรสองรอบนะครับ ปีนี้นะผมจะอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ยังติดตามกันอยู่เหมือนเดิม แล้วผมเนี่ยก็ยังอยู่ของผมเหมือนเดิมนะครับ กับรายการเดิม Lumpsum Podcast เริ่มเร็วเริ่มรวยวัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจเรื่องการเงินครับปีใหม่เนี่ยก็เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด ด้วยนะครับ กับสำหรับเดือนมกรานี้ วันนี้เนี่ยผมจะมาขอพูดถึงเป้าหมายนะครับสำหรับพนักงานใหม่หรือ first jobber นะครับ ที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานเนี่ย คือเราควรมีเป้าหมายถูกต้องไหม อันนี้เป็นเป้าหมายที่เราเนี่ยควรทำให้ได้ก่อนอายุ สามสิบ นะครับ เพื่อที่ตัวเราเนี่ยจะได้มีชีวิตเรื่องการเงินที่ดี มีสุขภาพทางการเงินที่ดี ไม่มีปัญหาภายหลังครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครเนี่ยสามารถทำเป้าหมายการเงินทั้ง ยี่สิบ เป้านี้ได้ก่อนอายุ สามสิบ นะครับ ชีวิตการเงินก็จะดีแน่นอนนะครับ ก็ขอมาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะครับ ก็คือมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิตครับ การมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิตเนี่ยเป็นอะไรที่เราควรทำให้ได้ก่อนเลยอย่างแรก ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ต้องบอกว่าหลายคนก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต หนึ่งก็คืออาจจะเป็นเรื่องรายได้ สอง อาจจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตของเรานะครับ สำหรับใครที่มีรายได้ที่แบบเออค่อนข้างโอเค แต่ว่ายังมีปัญหาด้านนี้อยู่ก็พยายามลดรายจ่ายให้ได้มากที่สุดนะครับ หรือว่าถ้าใครมีรายได้ไม่พอจริงๆเนี่ยก็ต้องพยายามหารายได้เสริมนะครับ ทำยังไงให้ได้ครับ ก็คืออย่างแรกก็คือต้องมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิตนะครับข้อที่สองครับ สามารถออมเงินได้สม่ำเสมอทุกเดือน ออมอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครับ ก็เมื่อเราทำงานได้เงินมาใช่ไหม ไม่ใช่เราจะใช้หมดอย่างเดียวนะครับ แบ่งเก็บ แบ่งเล็ก แบ่งน้อยนะครับ ออมอย่างน้อยให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครับ ถ้าได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนี่ยยิ่งดีเลย เป็นมหาเศรษฐีได้เลยในอนาคตอะไรเงี้ยครับ ข้อสามครับ สามารถจัดการหนี้สินได้ สามารถจ่ายหนี้ได้ตรงเวลาแล้วก็ไม่ขาดสภาพคล่องครับเรื่องหนี้สินเนี่ยเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ บางคนก็ต้องมีหนี้ที่แบบว่าผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรอย่างเงี้ยครับ หนี้ก็มีได้ครับ ไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องสามารถจ่ายมันได้ตรงเวลา แล้วก็ไม่ขาดสภาพคล่อง ก็คือสามารถทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข แล้วก็มีหนี้ได้อย่างมีความสุขนั่นเองครับ เราไม่ควรมีหนี้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับ อันนี้ผมก็ขอแนะนำ ข้อที่สี่ครับ ทำบันทึกรายรับรายจ่ายเพื่อหาจุดรั่วไหลของเงินในกระเป๋านะครับ ข้อนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ หลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าเงินเนี่ยมันเอ้ยมันไหลออกไปทางไหนอยู่ดีแบบเพิ่งเงินเดือนออกมาเสามวันอยู่ดีเงินหมดแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบเงินหายไปไหนบ้างก็สามารถจัดการได้ด้วยการทำบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับมันจะทำให้เราเห็นรอยรั่วจุดเล็กๆต่างๆว่าเราเนี่ยเสียเงินไปกับอะไรบ้างแถมตอนนี้เนี่ย Lumpsum ของเราก็มีแอปพลิเคชันวางแผนการเงินที่ชื่อว่า Lumpsum ด้วยนะครับก็มีฟีเจอร์รายรับรายจ่ายครับที่สามารถจดบันทึกได้ทุกที่ทุกเวลาครับสะดวกมากๆไม่ต้องมีสมุดปากกาแล้วมีแค่มือถือเครื่องเดียวนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไปโหลดมาใช้กันได้นะครับก็ก็มาถึงข้อที่ห้ากันแล้วนะครับก็คือมีแผนการออมเงินสำหรับวัยเกษียณยิ่งเริ่มเร็วยิ่งเหนื่อยน้อยลงครับการวางแผนเกษียณเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับคนเริ่มทำงานก็เราควรวางแผนไว้ก่อนเลยดีกว่ามาวางแผนตอนอายุ สี่สิบ ห้าสิบเงี้ยครับมันจะทำให้เราเหนื่อยมากๆอันนี้บอกไว้ก่อนแล้วก็ข้อหกครับวางแผนการเงินในเรื่องของการมีลูกทั้งเรื่องค่าเทอมและค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับของเด็กพอเราอายุเกือบสามสิบใช่ไหมบางคนอาจจะต้องมีลูกอันนี้นะครับเราก็ต้องวางแผนเรื่องการเงินของลูกในอนาคตให้ดีทั้งการเรียนต่างๆเราจะให้ลูกเข้าที่ไหนอะไรเงี้ยครับเจ็ดมีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย หกถึงสิบสอง เดือนเพื่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็อย่างที่เราเห็นมาจากโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับตอนนั้นแบบว่าพอโควิด สิบเก้า มาเนี่ยหลายกิจการเนี่ยต้องหยุดลงทำให้แบบว่าหลายคนเนี่ยขาดรายได้แล้วทำให้เราเห็นเลยว่าการมีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับอย่างน้อยก็ต้องมีไว้นะครับ หกถึงสิบสอง เดือนนะแปดครับมีแผนการลงทุนของตัวเองเพื่อให้เงินที่หามาเนี่ยงอกเงยขึ้นการออมเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าการลงทุนเนี่ยก็สำคัญเขาบอกว่าออมอย่างเดียวเนี่ยไม่ทำให้รวยนะครับออมแค่ทำให้มีเงินเก็บแต่การลงทุนเนี่ยจะทำให้เรารวยมากขึ้นแล้วก็มีความมั่งคั่งมากขึ้นนะครับก็ต้องศึกษาแล้วก็วางแผนการลงทุนของตัวเราเองนะครับเก้ามีรายได้เสริมหลายทางนะครับทั้งงานประจำงานเสริมและเงินปันผลจากการลงทุนยุคสมัยนี้ผมว่าการมีรายได้ทางเดียวมันมันไม่ work แล้วครับเราควรมีรายได้หลายทางเหมือนเรามีก๊อกน้ำหลายก๊อกเงี้ยถ้าก๊อกหนึ่งพังเออเรายังมีก๊อกอื่นอาจจะเป็นก๊อกเล็กก๊อกใหญ่แต่ว่าก็ยังมีเงินอีกหลายๆงานมาจุนเจือเรามันก็ค่อนข้างจะดีกว่าครับแล้วก็มาถึงข้อที่สิบกันแล้วนะครับก็คือสามารถตั้งเป้าหมายการเงินให้กับตัวเองในทุกๆเดือนได้ลองพยายามตั้งเป้าหมายการเงินให้กับตัวเองในทุกๆเดือนนะครับเช่นเดือนนี้เนี่ยเราจะเก็บเงินให้ได้ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อที่จะซื้อของสิ่งสิ่งหนึ่งในอนาคตอะไรเงี้ยครับลองตั้งเป้าหมายครับอาจจะเล็กอาจจะใหญ่อาจจะเริ่มจาก หนึ่งพัน ก่อนแล้วค่อยๆขยับเป็น สองพัน สามพัน ไปเรื่อยๆเงี้ยครับลองดูเหมือนเป็นการ challenge ตัวเองว่าเราเนี่ยสามารถเก็บเงินได้อะไรตามนั้นไหมอะไรเงี้ยนะครับสิบเอ็ดครับมีวินัยในการใช้เงินคิดก่อนใช้เปรียบเทียบก่อนซื้อก็คือคิดก่อนใช้ก็คืออ่ะเราลองคิดดูก่อนว่าเราซื้อของสิ่งนั้นมาเนี่ยแล้วมันจำเป็นกับตัวเราไหมเราซื้อมาเนี่ยแล้วเราได้ใช้มันเต็มที่หรือเปล่าเปรียบเทียบก่อนซื้อก็คือเปรียบเทียบราคาสินค้าจากร้านนี้กับร้านนี้อ่ะเป็นสิ่งของชิ้นเดียวกันไหมแล้วคุณภาพเป็นยังไงถ้าเป็นสิ่งของชิ้นเดียวกันคุณภาพเหมือนกันแล้วร้านไหนราคาถูกกว่าล่ะเราก็ซื้อร้านที่ราคาถูกที่สุดครับข้อสิบสองไม่จำเป็นต้องมีบ้านมีรถเหมือนคนอื่นครับมีเท่าที่เราไหวเท่าที่เราจำเป็นต้องใช้ทุกคนอาจจะต้องมีบ้านมีรถเหมือนกันแต่เราไม่จำเป็นจะต้องมีบ้านที่หลังใหญ่โตเหมือนคนอื่นที่ต้องราคาแพงเราไม่จำเป็นต้องมีรถคันหรู คันละล้านสองล้านเราอาจจะมีแค่คันละห้าแสนบาทที่สามารถไปส่งเราได้เหมือนกันเรามีเท่าที่เราไหวก็พอครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากบอกมากๆเลยบ้านเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้เราอยู่อาศัยเท่านั้นรถเป็นเพียงพาหนะที่ทำให้เราเดินทางไปถึงแค่นั้นไม่ใช่สิ่งของที่จะมาอวดคนอื่นอยากบอกมากๆเพราะว่ามันทำให้หลายคนเนี่ยต้องเป็นหนี้แล้วก็ใช้ชีวิตลำบากมากๆนะครับข้อสิบสามครับมีเงินเหลือพอที่จะเติมเต็มความฝันของเราได้ข้อนี้เนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับเราหาเงินมาเพื่อออมมาเพื่ออะไรแล้วก็อย่าลืมมาหาความสุขให้ตัวเองด้วยนะครับคนเราก็ใช้ชีวิตด้วยความสุขอะเนาะข้อสิบสี่ครับมีประกันรองรับเหตุการณ์ต่างๆเพื่อไม่ให้พลาดหมดเงินไปกับค่ารักษาพยาบาลนะครับก็เราทำงานมาหาเงินมาเยอะเนาะผมว่าการมีประกันเนี่ยมันสำคัญนะครับดีกว่าแบบว่าสมมติเราทำงานแบบโอ้มีเงินเก็บเยอะเลยแต่เราพลาดแบบว่าเกิดเป็นโรคหรือเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วเราต้องเสียค่ารักษาพยาบาลเป็นเงินที่สูงมากเท่ากับที่เราจ่ายมาเพราะว่าเราก็รู้นะว่าการเข้าโรงพยาบาลครั้งหนึ่งมันเสียเงินเยอะมากการมีประกันไว้ผมว่าก็อุ่นใจกว่าครับมาถึงข้อสิบห้าแล้วนะครับก็คือเรื่องวางแผนเรื่องภาษีนะครับเพื่อให้มีเงินเหลือมากขึ้นและนำไปลงทุนต่อได้การวางแผนเรื่องภาษีเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เรามีเงินเก็บมากขึ้นได้เยอะเลยนะเพราะว่าภาษีนะถ้าเราคิดดูดีๆตอนเรามีเงินเดือนน้อยๆมันมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่พอเรามีเงินเดือนมากขึ้นอายุมากขึ้นเราก็จะมีฐานเงินเดือนที่มากขึ้นถูกต้องไหมครับถ้าเราไม่วางแผนดีๆเนี่ยไม่ดูสิทธิ์ลดหย่อนภาษีต่างๆเนี่ยจะทำให้เราเสียเงินด้านนี้ไปเยอะลองกลับกันเราลองนำเงินที่เราเสียภาษีเนี่ยนำไปลงทุนต่อหรือนำไปซื้อของบางอย่างเนี่ยผมว่ามันก็ได้ประโยชน์กว่าเยอะเลยนะครับ <laughs> โอเคข้อสิบหกครับก็คือมีเงินออมเพื่อเป้าหมายต่างๆในชีวิตเช่นซื้อบ้านขยายครอบครัวหรือซื้อรถเพื่อใช้ไปทำงานอันนี้อันนี้มันเป็นเป้าหมายของเราอาจจะไม่ใช่แบบซื้อบ้านอาจจะไม่ใช่ซื้อรถแต่เป็นเป้าหมายในชีวิตของเราอย่างเงี้ยครับว่าเราอยากได้อะไรบางคนอาจจะแบบเอออยากทำอาหารเป็นอาจจะเก็บเงินเพื่อซื้อคอร์สเรียนทำอาหารอะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคนนะครับข้อนี้ต่อมาข้อที่สิบเจ็ดครับวางแผนการเงินของตัวเองจริงจังไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินเยอะแล้วค่อยวางแผนครับเพราะว่ายิ่งมีเงินน้อยเนี่ยยิ่งต้องวางแผนการเงินก็คืออยากให้วางแผนตัวเองแบบจริงจังเลยครับว่าในอนาคตเนี่ยเราจะใช้จ่ายยังไงแต่ละเดือนเราจะใช้จ่ายเท่าไหนเราจะมีเงินเหลือเท่าไหร่วางแผนการเงินอย่างจริงจังไปเลยลองดูชีวิตการเงินของทุกคนจะดีขึ้นแน่นอนข้อสิบแปดครับใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นข้อนี้ก็เหมือนข้อปกติเบสิกอะเนาะคือเราก็ต้องใช้จ่ายเท่าที่เราจำเป็นครับก็เราอาจจะใช้จ่ายมากกว่าที่จำเป็นก็ได้ถ้ามันไม่กระทบชีวิตการเงินของเราแต่ถ้ามันกระทบเนี่ยก็เพลาๆลงบ้างให้มันเหลือเท่าที่เราจำเป็นต้องใช้มีเก็บออมอะไรเงี้ยครับก็จะดีต่อตัวนะครับสิบเก้าแบ่งเงินบางส่วนไปศึกษาต่อเพื่อเพิ่มองค์ความรู้และพัฒนาหรือสร้างเสริมรายได้อีกต่อหนึ่งเขาบอกว่าคนเราเนี่ยจะมีรายได้เนี่ยเท่ากับความรู้แล้วก็การศึกษาของเราครับในเมื่อเราทำงานมาระยะหนึ่งเนี่ยก็อย่าลืมที่จะนำเงินนะครับแบ่งไปเพื่อศึกษาต่อเพื่ออาจจะสร้างรายได้มากกว่าที่เรามีอยู่ตอนนี้หลายเท่าก็เป็นได้นะครับถ้าเรามีความรู้มากพอสามารถศึกษาเรื่องอื่นๆเพิ่มได้นะครับแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับข้อที่สิบก็คือสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับคือเราต้อง สามารถมีเงินพอที่จะสามารถซื้ออาหารที่มีประโยชน์ทานได้และมีเวลาเหลือสำหรับออกกำลังกายด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามุ่งมั่นทำงานอย่างเดียวจนแบบร่างกายทรุดโทรมแบบนี้ก็ไม่โอเคก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยการทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะครับพูดเหมือนง่ายเนาะออกกำลังกายผมเองก็แบบว่าค่อนข้างที่จะทำยากเลยแต่ผมก็เริ่มเริ่มจากง่ายๆคือแบบว่าเดินให้ได้วันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน อ่ามันอาจจะไม่ได้เป็นการออกกำลังกายจ๋าแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้ร่างกายเราแบบว่าไม่แย่เพราะว่าผมจะทำงานอยู่กับหน้าคอมทั้งวันใช่ไหมครับอย่างน้อยได้ออกกำลังกายได้เดินบ้างได้ทานอาหารดีๆบ้างก็น่าจะดีกับร่างกายนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเป้าหมายการเงินยี่สิบข้อนะครับที่ควรทำให้ได้ก่อนอายุสามสิบนะก็ถือว่าเป็นการเปิดปีที่ดีขอให้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับแล้วก็เดือนหน้าเรามาเจอกับ อี พี ที่สิบสองกันต่อนะครับจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามชมได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ